เสาเข็มกลางน้ำมันมีทั้งหมด สามต้นรออยู่ ของเรือ แล้วเสร็จ เรือคือห้าก็เหลือ หกต้น ก็คาดว่าน่าจะ สิ้นเดือน มกรา ก็แล้วเสร็จถึงจะหล่อตัวนี้ได้ครับ
ปี
ตัว ตัววิทยาศาสตร์ของสะพานและสะพานทั้งหมดกว้างประมาณเจ็ดเมตรครับ เจ็ดเมตรครับ
ปีแน่นอน
ก็
แต่ว่าไม่ตายเลยนะปี แต่มันได้เลย